สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคม 2565 นะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันจ้ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีธนูช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Magician นะคะ The Emperor Seven of Cups ค่ะ 7 ถ้วย Four of Cups ค่ะ 4 ถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ ธนู ธนูเป็นอะไร อยากง้อใครหรือเปล่าธนู อารมณ์ประมาณว่าไอ้สาวว่าตัวคุณเองมีความคิดอะไรบางอย่างที่อยากจะทำมันนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นอกมั่นใจว่าจะทำมันได้ด้วย ไอ้สาวมองว่านะ คือคุณนะมีความคิดที่อยากจะมอบความสัมพันธ์ หรือขอความรัก หรือยังไงดีอะหรืออยากขอโอกาสอะไรใครสักคนหนึ่ง แต่บางทีอะไอ้สมมติว่าตัวชาวธนูเองคุณก็มีความแบบวางเนื้อวางตัวแบบ ดูเป็นคนแบบสะอาดสะอ้านอะ ไม่ใช่ว่าแต่งตัวสะอาดสะอ้านนะ ทำเหมือนตัวเองอะเป็นคนแบบสะอาดสะอ้านเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะ <laughs> ขอความรักอะไรจากใครอยู่ใช่ไหม คือเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าบางทีสถานการณ์ที่ผ่านมามันมีในเรื่องของแบบตัวเรื่องอื่นทำให้คุณสับสนไหมในการที่จะสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใคร หรือบางทีคุณเองมีความคิดที่สับสน หรือไม่แน่ใจว่าคุณจะขอโอกาสอะไรจากใครสักคนหนึ่งแต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำอย่างไรดี แต่ก็ทรงตัวว่าตัวเองก็ไม่ได้อะไรมากอะไรเงี้ย คือทำตัวเหมือนไม่เป็นอะไรอะแต่ในใจคืองงอยู่อะไรเงี้ย คุณจะง้ออะไรใคร แต่วางท่าว่าตัวเองนี่คือแบบดูเก่งกาจดูแบบดูหยิ่งๆนะเราอะดูวางเนื้อวางตัวแบบไม่ผิดอะไรเงี้ยคือแค่รู้สึกว่าคุณมีความคิดอะไรอย่างงี้ แต่ในใจคุณอยากจะขอโอกาสอะไรใครสักคนหนึ่ง แต่คุณก็กลัวว่า การที่คุณจะขอความรักอะไรจากคนคนนั้นน่ะ เขาจะโอเคกับคุณหรือเปล่า แต่ความมั่นหน้ามั่นใจของคุณมันก็เกินเรื่องเนาะ แต่เป็นคนที่มั่นหน้าที่มีความไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันนะ ดูแบบ เขาจะเอาไหมวะอะไรเงี้ย คือสถานการณ์มันก็ยังดูเบื่อๆหน่ายๆหรือบางที คุณรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งอะยังเบื่อหน่ายกับ ความเป็นคุณอะไรอยู่ไหมอะก็เลยเป็นประมาณว่าแล้วกูต้องยังไงอะกูจะง้อคนคนนี้แต่กูต้องยังไงดีก่อนอะไรเงี้ย แต่สมมติว่าธนูเองอะ ถ้าคิดจะทำอะไรอะธนูก็จะทำให้ได้เหมือนกันแหละไม่ว่า จะต้องเป็นวิธีไหน คุณก็ดูไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ขนาดนั้นหรอกมันมีแผนการอยู่นี่เราอะ ไพ่บอกหน่อย กูต้องพูดเลยนะ คนที่ชาวธนูนึกถึงช่วงที่ผ่านมาก็เป็นอย่างไรบ้าง Four Pentacles 4เหรียญค่ะ Five of Cups 5ถ้วย The Empress The Devil The World โอเค สำหรับคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงเลยนะ คุณแม่งใจร้ายวะคือไอ้แต่แค่รู้สึกว่า เขายังเสียใจนะเขาเป็นคนที่เสียใจเขาเป็นคนที่เสียความรู้สึกเขาเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ กับสิ่งที่ธนูจะเคยทำกับเขา ถ้าถามว่าเขาออกไปจากชาวธนูได้เลยไหมสมมติว่าเขาออกไปไม่ได้ เพราะมันเหมือนคือถ้าแม่งขึ้น Emperor กับ Empress สมมติว่าความสัมพันธ์แม่ง ก็เกินเรื่องเกินราวแล้วแหละ มันอาจจะลึกซึ้งจนเกินกว่าที่ จะออกมาได้ง่ายๆแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีความสุขไง ซึ่งชาวธนูก็รู้สึกว่า ฉันก็จัดการของฉันได้แหละต่อให้มันจะมีความสับสนหรือว่ามีเรื่องของคนอื่นๆเข้ามาฉันก็รู้สึกว่าฉันจัดการได้ถ้าฉันจะหยิบยื่นโอกาสหรือฉันจะขอโอกาสอะไรจากเขา ต่อให้เขาจะดูเบื่อหน่ายต่อให้เขาจะดูไม่กล้ารับแต่ฉันก็มีแผนการที่ฉันจะทำมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคุณอย่างนี้อยู่ส่วนตัวเขาเองอ่ะเขาผิดหวังนะก็เสียใจนะกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีความ toxic มากกว่าความสุขอ่ะ ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มันเคยสูญเสียอะไรไป แต่ถามว่า เขาเดินออกมาไหมเหรอ เขาไม่ได้เดินเลยเขานั่งเฉยๆยังคิดถึงคุณยังนึกถึงคุณอยู่หรือบางทีนะ สิ่งที่คุณเคยทำกับเขาอ่ะมันก็ฝังจิตฝังใจเขานะ ไอการคิดถึงอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่ากลับมาแล้วเขาจะโอเคหรือ happy มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบรั้งๆว่ะเหมือนแบบกลับมาแม่งก็เป็นเหมือนเดิมกลับมาแม่งก็แบบจะเป็นอย่างนี้อยู่ไหมอ่ะ จะโอเคหรือเปล่าแต่ก็ดูอยากให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คือคนคนนี้ก็เอาคุณออกไปจากหัวไม่ได้หรอกเพราะเขาก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะมีข้อจำกัดหรือมี ข้อกำหนดอะไรบางอย่างที่คุณกับเขายังต้องมีกันอยู่แล้วมันออกมาไม่ได้ แต่ความรู้สึกจริงๆทั้งคู่นี่แม่งคือแบบ มันหมดสภาพอะจะพูดยังไงดีวะ หรือบางทีต้องมีการแบบ ทนคบทนอยู่หรือให้สถานการณ์มันไม่แย่ไปกว่านี้เพื่อ รักษา อะไรบางอย่างของตัวเองไว้หรืออะไรแบบนี้นะเพื่อให้ ยังได้มีกันอยู่ การผูกมัด การมีภาระอะไรบางอย่างที่ แม่งจะออกมาแบบง่ายๆก็ไม่ได้ แต่ถ้าจะให้วนกลับมาหรือให้มีการเริ่มต้นกันใหม่ก็อยากให้เริ่มต้นกันดีๆอ่ะ มึงจะเลิกเป็นเดวิลได้ปะล่ะหรือยังไงก่อน คือถ้าไม่ใช่เรื่องภายนอกก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีมากกว่าหนึ่งคนหรืออะไรเงี้ยซึ่ง กูเป็น The Empress ให้มึงได้นะ แต่ถ้ากลับมามึงเลิกเป็น Devil ให้กูได้ปะล่ะ เพราะมึงก็ทำให้กูเสียใจเสียความรู้สึกเนี่ย มันก็มีเรื่องของความหึงหวงหรือแบบบางทีคนคนนี้เขาก็รักคุณนะ แต่บางทีสิ่งที่แบบให้ตอบกลับมาหรือแบบสถานการณ์ที่มัน toxic เกินไปอะ The Empress ก็จะอ้วกเอานะคะ The Empress ก็จะ <laughs> กระอักอะ มันเสียอกเสียใจมันชอกช้ำ อารมณ์หม่นๆ ให้สักขอดูหน่อยสิแล้ว สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคม65เป็นอย่างไรนะคะมา Six of Wands 6ไม้เท้าค่ะ The Wheel of Fortune Two of Cups 2ถ้วยดี Ace of Wands 8ไม้เท้าแล้วก็ Ace of Swords 1ดาบ เอาละ คุณนี่มันแน่จริงๆนะธนูคุณนี่มันแน่จริงๆไอ้สักรู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณควรจะเข้าหาอะไรหรือมีวิธียังไงในการทำให้เขายังอยู่กับคุณหรือโอเคกับคุณความสัมพันธ์อะไรยังไงอย่างเงี้ย มันอาจจะมีความแบบนิ่งๆอะไรกันไปบ้าง หรือบางทีความสัมพันธ์มันดูแย่ๆมันก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้กระเตื้องแต่ในเดือนตุลาคมไอ้สักว่า มันมาที่ทางที่ดี มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าธนูจากที่นิ่งๆธนูจากที่คิด หรือไม่แน่ใจธนูจะมีความตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น ในการเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ไอ้สามองว่ามันถึงจังหวะเวลาที่บางทีคุณเองก็อยากจะแบบทำให้มันดีหรือบางทีคิดได้เฉยเลยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์อะถ้าไม่มีคนคนนี้ มันก็ไม่ได้แล้วไหมหรือบางทีกูไปตรัสรู้อะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าเฮ้ยกูรู้สึกว่าอีกคนนึงนี่แม่งเป็นคนที่ใช่แล้วมันเป็นคู่ของกูมันเป็นคนที่แบบกูรักอะ แล้วก็สมควรที่จะได้รับความรักจากกูแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สมองว่าคุณกับเขามันตัดกันไม่ขาดขนาดนั้นหรอกค่ะแต่บางทีอะ การที่จะกลับมาคบกันอะ คือ มันต้องแลกกันอะไอ้สักแค่รู้สึกว่า ถ้ารักกันจริงๆมันต้องไม่ทำให้เสียความรู้สึกมันต้องไม่ทำให้เสียใจแล้วมันต้องมีการแบบว่าโอเคเราสิ่งที่เราจะยื่นให้กับเธอมันจะไม่ใช่ยาพิษนะมันจะไม่ใช่สิ่งสกปรกชั่วร้ายแต่มันจะเป็นความรักดีๆของเรา สิ่งที่เราอยากจะมอบให้เธอมันคือความจริงใจมันคือความที่เราอยากจะสานความสัมพันธ์กับเธอจริงๆนะเรารักเธอนะอะไรเงี้ย มันต้องเป็นความรักที่น่ารักอะ ซึ่งจะบอกว่ามันดีไงมันมีการพัฒนาอะไรมากขึ้นจากการตัดสินใจของธนูเองที่แบบเฮ้ย ถ้าเราไม่ทำให้มันเต็มที่ถ้าเราไม่เข้าหาเขาถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาเนี่ย ความสัมพันธ์จะไม่ได้แล้วนะ ในเมื่อเขาเป็นคนที่เรารักใช่ไหม เราก็ต้องให้ความรู้สึกหรือความจริงใจให้กับเขาเพื่อให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อ เราต้องหยุดอะไรเราต้องเลิกอะไรเพราะอะไรคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใช่อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวพูดดีๆคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงสถานการณ์ความรักของ เขาในช่วงของเดือนตุลาคม65เป็นอย่างไร Ten of Swords 10 ดาบนะ My God The Hangman Ace of Wands 8 ไม้เท้า Four of Swords 4 ดาบ Six of Swords 6 ดาบ ไม่ว่าคุณจะตรัสรู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหนนะแต่ด้วยความเจ็บปวดที่บางทีมันเคยผ่านมา คนคนนี้เขาชอกช้ำกับคุณมาเยอะนะ การที่คุณจะกลับมาแล้วทำให้เขา มาดีกับคุณหรือตอบกลับคุณด้วยความเต็มใจหรือความไว้อกไว้ใจ แต่สมมติว่ามันก็ไม่ได้ขนาดหรอกความสัมพันธ์ได้พัฒนาจริงค่ะแต่คนคนนี้จะค่อยๆดูคุณ เขาไม่ได้ให้ใจคุณเต็มร้อยคือเขามันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณนะแต่เหมือนกับว่า ถ้าจะมีการคบหากันหรือพูดคุยกันอะความสัมพันธ์อยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปละกันกูไม่อยากลงใจไปเยอะเพราะอะไรที่ผ่านมาก็10 ดาบอะ มึงมันเหมือนจะแบบเหมือนจะดีแต่มึงก็ทำร้ายกูเนี่ย10 ดาบขนาดเนี้ยกูต้องใช้เวลารักษาแผลกูสักนิดสักหน่อยแหละเนี่ยแฮงแมน บางทียังไต่ตองเลยว่าแบบ กูควรคุยกับมึงกูควรเข้าหามึงดีปะวะอะไรเงี้ย คือใจเขาบางทีก็อยากที่จะมีการแบบ ออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยนะในความคิดเขาอะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำกับเขามันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะมีเรื่องไม่ดีมากกว่าความทรงจำที่ดี อาจจะได้มีการทักทายพูดคุยกันนะคะแต่คนคนนี้ จะไม่ได้ตกลงหรือว่า โอเคกับคุณขนาดนั้นอะเพราะเขายังเจ็บอยู่ แต่ถ้าคุณคิดที่จะสู้หรืออยากที่จะทำมันให้ได้อยากให้ทำให้มันสำเร็จคือสามารถว่าธนูก็ทำให้มันสำเร็จได้แหละแต่มันต้อง ค่อยๆว่ะ สถานการณ์ต่างๆมันต้องดีกว่านี้หรือบางทีคนคนนี้ต้องฮีลตัวเองให้ได้มากกว่านี้ กว่าที่จะเปิดใจและให้อภัยหรือว่าเข้าหาคุณใหม่ต่อให้เขาจะมีความรักถึงคุณ ยังไปจากคุณไม่ได้ คุณก็ต้องให้เวลาเขาในการ บรรเทาความรู้สึกบ้างนะ ไม่ใช่เอะอะเราจะเอาให้ได้พอจังหวะมันไม่โอเคปุ๊บ เดี๋ยวเราไปง้อเขาเดี๋ยวเขาก็ดีกับเราแล้วความรู้สึกที่มันสูญเสียไป มันกลับมาได้ไหมมันเคยรู้สึกมาแล้วอะ คุณต้องให้เวลาเขารักษาความเจ็บปวดเขาด้วยนะ แล้วคุณเองก็ต้องรักษาค่ะเพราะคุณเป็นคนทำ ต้องลองดูไอ้สาแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาจะปฏิเสธคุณเลยแต่เขาขอใช้เวลาคิดหรือทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อาจจะพักๆนิ่งๆแต่มันก็ยังไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันยังมีการเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่ ถ้าสองถ้วยจริงถ้ารักจริง ทำให้มันเต็มที่นะธนู ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธนูนะคะมา Three of Pentacles 3เหรียญ Five of Wands 5ไม้เท้า Six of Cups 6ถ้วย Let go Eros Goddess of Earth Awareness นะคะ Turn away Truth มีการหันหลังให้กันแหละเพราะว่าที่ผ่านมามัน toxic กันเกินมลพิษขั้นสุดอะ เหนื่อยไม่ไหวปัญหามีเข้ามาให้แก้ไขตลอดหรือบางทีมีปัญหาเข้ามาให้ได้ฟาดฟันให้เจ็บปวดแต่แก้ไขได้ไหมแม่งก็แก้ไม่ได้ด้วย มาทะเลาะกันเล่นๆอะ มีการหันหลังให้กัน ไอ้สาแค่รู้สึกว่าต่อให้คุณกับเขานะมันมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่อะแต่มันก็มีความเสน่หาต่อกันอย่างที่บอกเลยสมมติว่าคุณกับเขามันมีความรู้สึกต่อกันอยู่ ถ้าอยากให้คุณปล่อยวาง ปล่อยวางยังไงคือถ้ามันมีการพูดคุยกัน คือสมมติว่า มันมีการอยากคุยกันอะซึ่งก็เป็นชาวธนูเองอะที่อยากจะคุยหรือเข้าหาเขาเพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยตัวคุณรักเขานะตัวคุณ อยากให้เขาให้โอกาสคุณนะอยากขอโอกาสจากคนคนนี้ให้มีการเจรจาหรือพูดคุยอะไรกัน เพราะว่าอะไรตัวคุณนะรับรู้แล้วว่าเฮ้ยบางทีคนคนนี้เป็นคนที่เรารักเป็นคนที่เราจะสร้างความสัมพันธ์มันเกิดการหยั่งรู้ขึ้นเฉยเลยจากที่มันมีการปลดปล่อยอะไรกันไปหันหลังอะไรให้กัน ซึ่งสิ่งที่อยากจะบอกชาวธนูนะ ในการสานความสัมพันธ์หรือในการที่จะกลับมาคุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้ยึดถือหรือให้มันตั้งอยู่ในเรื่องของความจริง พูดความจริง ถ้าบางทีสิ่งที่ผ่านมาทำให้คนคนนี้เจ็บปวด แล้วมันเกิดจากการที่คุณพูดไม่จริง หรือการที่คุณแบบ พูดไม่หมด อะไรแบบเนี้ย ถ้ามันจะเคลียร์กัน ถ้ามันจะมีการเริ่มต้นกัน เปิดใจและพูดความจริง ถ้ายังมีความรักให้กันอยู่ คือซึ่งไงจะบอกว่ามันมีอ่ะ ถ้าคุณอยากให้คนนี้ฮิวตัวเองให้ได้ ให้คนนี้ให้อภัยคุณให้ได้ ให้คนนี้หายเจ็บจากคุณอ่ะ คุณต้องมีความรักให้กับเขา คุณต้องมีความห่วงใยให้กับเขา แล้วสิ่งที่เขาต้องการเลยคือความจริง คือการที่คุณจะกระทำมัน แบบจริงๆอ่ะ กลับมาครั้งนี้คุณจะทำยังไงกับเขา กลับมาครั้งนี้สิ่งที่คุณพูดมาว่าคุณอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้เขา คุณอยากจะทำอย่างนี้กับเขานะ ความสัมพันธ์เราจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ทำให้มันได้จริงๆ Goddess of Earth คืออะไร ความหนักแน่น ก็ต้องหนักแน่นให้ได้จริงๆ ถ้าก่อนหน้านี้หนักแน่นไม่จริง ตอนนี้ต้องหนักแน่นให้ได้จริงๆ ถ้าอยากกลับมาพูดคุยกับเขา สู้ๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้ มาดูข้อความจากเขาถึงชาวธนูค่ะ ฉันทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ ฉันไม่มีความสุขเลยนะ มันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นหรอกนะ เดี๋ยวมาดูข้อความจาก คุณหนึ่งเขาดูสิ เมื่อไม่ได้อยู่ใกล้ๆหัวใจมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ การสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวด <coughs> แต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่า ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน อยากเจอตัวจริงปะล่ะหรือยังไง เจอตัวจริงก็ได้นี่จะเจอไปเลย เอาไงอ่ะ เจอในฝันแล้วมันจะงงๆนะ เจอในฝันแล้วมันไม่เต็มไม้เต็มมือ มันไม่เต็มเหนียวอะดิ เจอกันในฝันแล้วพูดอะไรกันเนี่ยฮะ ธนู ก็เลยแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะ ข้อความที่เขาบอกมาคือ ทุกวันนี้หรือว่าณตอนนี้ ที่บางทีอ่ะเขาอาจจะ นิ่งๆกับคุณ หรือมีความไม่ไว้ใจคุณ หรือทำตัวเมินเฉยไม่สนใจอะไรคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำกับคุณอย่างนั้นหรอก แต่บางทีสถานการณ์ที่ผ่านมามันเจ็บปวดมากเกินไป มันเสียใจมากเกินไป มันเลยทำให้แบบว่าใจดีก็แล้วอ่ะ อ่อนโยนก็แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าอ่อนโยนแล้วยังถูกทำร้ายอีก รักมึงก็ยังถูกทำร้ายอีก แล้วกูต้องอะไร พอไม่รักมึงกูก็เจ็บ เพราะอะไรกูรักมึง เขาไม่มีความสุขเลยนะคะ ที่เขาทำแบบเนี้ย ที่เขาเมินเฉยคุณ ที่เขานิ่งกับคุณ เพราะเขารักคุณ สิ่งที่คุณเห็นว่าบางทีเขาอาจจะ ดูออกหรือ move on จากคุณ รู้ไว้เลยนะคนคนนี้ไม่ได้ move เขายังมีคุณอยู่นั่นแหละ ขอเพียงแค่คุณได้แสดงกายกรรมหรือว่าแสดงออกให้เขาเห็นสักนิดนึงว่าไม่ต้องสักนิดอะแสดงเยอะแหละกูว่าเนี่ย ทำให้เขาสิบดาบขนาดเนี้ย แก้ไขมันถูกต้องนะคะ เอาเรื่องจริงมาพูด เอาความจริง มาเปิดเผย คุยกันแบบแมนๆอะ ส่วนตัวคุณเองยังไง เมื่อไม่ได้อยู่ใกล้ ไงหัวใจจะหยุดเต้นเป็นไร ความดันขึ้นเป็นโรคหัวใจกำเริบอะหรือยังไง ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าพอการไม่ได้คุยหรือไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกันแล้วคุณเองก็ทรมาน เพราะฉะนั้น ก็จะแยกทำไมล่ะก็อยู่ด้วยกันไปสิ ก็สร้างความสัมพันธ์สิแล้วมันต้องทำยังไงถึงความสัมพันธ์มันจะไปได้ ก็ทำให้มันดีสิแล้วไงต่อ สูญเสียความสัมพันธ์อาจจะเจ็บปวดแต่สูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์เจ็บปวดยาวนานก็รู้นี่ รู้ก็ทำรู้แล้วทำเลย ถ้า ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันไม่ดีรู้มันไม่ดี ก็ไม่ต้องทำมันอีก แล้วก็แก้ไขทำให้มันดีใหม่เพราะคุณกับเขามันมีเยื่อใยให้แก่กันอยู่ ไม่ต้องมาพบหรอกค่ะในฝันน่ะ มันไม่มันหรอกมาเจอตัวจริงดีกว่าโอเคไหมสู้นะเอาให้ได้รู้ปะแล้วไงต่อราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่านอะไรที่มีเกณฑ์เป็นทวงกับชาวราศีธนูมา แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุม Virgo ราศีกันสกิทาเลียนราศีธนู เมถุนตุลกุมกันแล้วก็ธนูโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจให้สาด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย